สำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านร่วมพิธีบูชาข้าวพระและปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า สหวาระเดือนเกิด และประชุมเตรียมงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวัดพระธรรมกายนอร์เวย์ค่ะ ซึ่งจะจัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมกัน พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งพิธีกรรมงานบุญดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ยังความปลาบปลื้มปิติใจแก่ผู้ร่วมงานบุญทุกท่านค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ประเทศนอร์เวย์ด้วยนะคะ สาธุค่ะ